สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามแล้วคือเก่าพ่อแม่พี่น้องที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมจะเป็นความปังไหม ของน้องนับเงินเนาะ ลาวสามัคคีมื้อคืนพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเต็มๆของน้องนับเงิน เพราะว่ามื้อคืนนี้ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งเนาะออกไป เพิ่งจะได้กลับมาแล้วก็มาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง ไปเที่ยวสองคืนสามวัน จุจุ และของดารามาดามมื้อนั้นเข้าไปทั้งบนทั้งล่างได้ลาวสามัคคีเพื่อนๆในกลุ่มรู้กันดีเนาะเพราะว่าบ่ได้ลงคลิป แต่ว่าลงในกลุ่มให้ทุกวันเนาะค่ะเนาะที่มาดามบอกเตือนไว้ว่ามาดามสิไปเที่ยวเด้อผู้ใดสิเข้ากลุ่มฟ้าวเข้า เพราะว่ามาดามอาจจะบ่ได้ลงคลิปสิไปพักผ่อนไปเที่ยวกับเพื่อนๆเที่ยวให้แบบสนุกงานคืองานเนาะพ่อแม่พี่น้องเที่ยวคือเที่ยว ก็เลยบ่ได้ลงคลิปอยู่สองสามวัน อ้าวมื้อนี้มาแล้ว ยาวๆไปนำกันแต่ว่ามื้อนี้ก็ยังสิไปธุระอยู่พ่อแม่พี่น้อง ลงตาห้าน้อยกับ เอ่อ ลาวสามัคคีก่อน ลาวพัฒนากลับมาไปธุระกลับมาจังสิลงให้เนาะเอามื้อนี้ไผสิไปกับเลขลับนางโอ้ยและไอ้น้องนับเงินเพราะว่าของน้องนับเงินเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ลาวสามัคคีออกเมื่อคืนสี่เก้าสามล่างสามสี่ เข้าไปที่เก้าสามเต็มเต็มแบบบ่ต้องกลับ เมื่อนี้จับตามองไผสิไปกับน้องนับเงินกลับมาอีกแล้วน้องนับเงินเข้าอีกแล้วเนาะ นับเงินคนสวยให้มารูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หกกับเก้าสองตัวหกหาง หกหนึ่งหกสองหกสามเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง สองตัวเน้นไปสามหางเน้นไปที่หก เน้นไปที่หก หกหนึ่งหกสองหกสามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของน้องนับเงินแล้วไปต่อเป็นของ เลขมีที่มา เลขมีที่มากะตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมากพ่อแม่พี่น้อง สามกับสี่สามสี่เข่าตรงๆกอดข้อกันมาเนาะเบิ่งประวัติเพิ่นดู ของเพิ่นก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะ วันที่สิบเก้ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องประวัติเอามาให้นิดนึง ของเลขมีที่มาวันนี้วันใหม่ไปใหม่เลขมีที่มาให้มารูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หาง เก้าสามเก้าสี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหาง เก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่ เก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้าสี่หนึ่งสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าหนึ่งสี่ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยานฝนตกก่อนพ่อแม่พี่น้องสีฟ้าวๆจักหน่อย เป็นของ เลขล็อกกิกพารวยล็อกกิกพารวยก็ถือว่ายังไม่หลุดเนาะ เข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดสี่มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็เข้าตัววิ่งตัวรูด จักมือแล้วนี่ที่ลงไป งวดวันที่สิบเก้าเข้าไปที่ ห้าเก้าเก้าห้าเนาะเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปให้เนาะวันที่ยี่สิบก็บ่หลุด อ่ะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ล็อกกี้พารวยให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองกับสี่สองตัวสี่หางเพื่อนๆในกลุ่มรู้กันดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลงในกลุ่มตลอดอ่ะ สองตัวสี่หางก็จะมีสองห้าสองหกสี่ห้าสี่หกเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่สองสองสามตัวสามหาง สองสี่ห้าสองสี่หกสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สี่ห้าสองสี่ห้าสี่หกสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว สองสี่ห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวย แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามเนาะของดารามาดามงวด วันที่ยี่สิบว่าที่แตกเข่าทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่งประวัติจักหน่อยเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปให้ ลงให้แต่ในกลุ่มเนาะนะ วันที่ยี่สิบค่ะเข่าบนล่างเลยได้พ่อแม่พี่น้องเข่า เอ่อลาวสามัคคีออกหนึ่งหนึ่งหกบนนะคะล่างออกห้าหนึ่งเข้าไปทั้งบนทั้งล่าง หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกตรงๆ แต่บ่ได้เข้าตัวเน้นแต่เข้าบนล่าง ลาวสามัคคีเมื่อวาน ตัววิ่งตัวรูดยังมาทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่าให้ห้าเอ้ยให้สามห้าออกสามสี่พ่อแม่พี่น้องแต้มเดียวให้สามสามออกสามสี่แล้วก็สามห้า ออกสามสี่มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ผู้ใดสิไปกับดารามาดามเตรียมตัวแคปหน้าจอ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หกกับแปดสองตัวสี่หางหกศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดนะ หกศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์แปด เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หกหนึ่งแปดหกแปด หกศูนย์แปดหกหก แปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ หกศูนย์ศูนย์แปดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว หกศูนย์แปดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ เลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้าเข่าบ่งวดก่อน คันหนีบจังสี่น่าจะแม่น เลขลับนางฟ้าก็เข้าไปหนึ่งหกนะคะ หนึ่งหกค่ะพร้อมๆกันกับของดารามาดามแต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่ไปบ่ไปเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มารูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้า เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดสามเก้าสามตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสามเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะของเซียนหนุ่มกับบ่ผ่าน มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ กราบขอโทษขออภัยสำหรับของเซียนหนุ่มที่ไม่ผ่านผู้ใดเป็นแฟนคลับไปต่อตามติดคือเก่า ว่าจะเป็นยังไงวันนี้วันใหม่ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เก้ากับศูนย์สองตัวสี่หางเก้าสองเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สี่เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง ศูเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สี่เก้าเก้าศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์ สองศูนย์สี่แคปหน้าจอถ้าใครจะตามสามตัวเน้นไปสองหางเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สี่เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของช่อเชษชัยเนาะค่ะเนาะของช่อเชษชัยกับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับช่อเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับห้าเอาคือเป็นลาวพัฒนาเอาคือเป็นห้าน้อยเนาะบาทนี่โอ้ไปเขียนของเพิ่นเป็นห้าน้อยบ่คือเป็นจังสั้นล่ะช่อเชษชัยคือเป็นจังสั้นเดี๋ยวเด้อมาดามเบิ่งให้ก่อนพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเอาของเพิ่นไปไว้หม้องอื่นติบ่แม่นเฮ็ดของเพิ่นผิดติช่อเชษชัยเช็คให้จักเบิดก่อนเด้อค่ะเด้อเช็คให้จักเบิดก่อนพ่อแม่พี่น้องมีการเบิดพุ่นเด้โอ้ยเนาะบ่ผิดบ่แม่นมาดามอีหลีเนาะเจ้าคุณมาดามเนาะไสล่ะช่อเชษชัยของเจ้ามื้อนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะวันที่ยี่สิบสองสิแม่นเฮ็ดให้เพิ่นผิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเอาห้าน้อยไปเอาห้าน้อยมาอ่ะมาต่อพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดของเพิ่นผิดเฮ็ดของเพิ่นผิดอันนี้จังแม่นเนาะค่ะเนาะช่อเชษชัยให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหกสองตัวสี่หางสี่แปดสี่เก้าหกแปดหกเก้าเบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหางสี่หกแปดสี่หกเก้าสี่สี่หกสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สี่ที่หกแปดหกเก้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสี่หกเก้าแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของซองสุวรรณซองสุวรรณกับบัวพานเนาะซองสุวรรณก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณจับตามองเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องซองสุวรรณให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เก้ากับศูนย์สองตัวสี่หางสองตัวก็จะมีเก้าสี่เก้าหกศูนย์สี่ศูนย์หกเบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์เก้าศูนย์หกสามตัวเน้นหางสองหางเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซอเออของซองสุวรรณเนาะกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งซองกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ